รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกงานที่ตัวเองรัก ถ้าไม่งั้นเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในชีวิตคุณเนี่ยจะไปอยู่กับสิ่งที่คุณทรมานหรือคุณไม่เต็มใจที่จะทำ คุณอายุเท่านี้คุณจะทำเรือได้เหรอ คุณมีเงินทุนเท่าไหร่ ท้อครับ แต่ว่าไม่ยอม ผมอยู่กับธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็เพราะความรัก ผมไม่อยากให้สิ่งที่รักเนี่ย มันหายไปจากชีวิต
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา ใหม่ Mitsubishi Attrage Miracle White by กลีบบัว เค พี เอ็น Motor Car ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจ Elegance Travel Group จากจุดเริ่มต้นของชายหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่หลงใหลในการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ และนำความชอบมาสร้างเป็นธุรกิจ โดยการเปิดเคาน์เตอร์ทัวร์เล็กๆ ขนาด หนึ่ง เมตร ให้บริการนำเที่ยวไปทั่วเมืองไทย และชักชวนเพื่อนๆที่มีความฝันเหมือนกัน มาร่วมขยายธุรกิจทัวร์ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก แม้ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรค แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ แต่แล้วเขาก็กลับค้นพบว่าโลกใต้ท้องทะเลไทย คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ไม่แพ้ที่ใดในโลก เขาจึงยกระดับการท่องเที่ยวของเมืองไทย ด้วยเรือสำราญที่ให้บริการนักดำน้ำระดับโลกที่หรูหราและใหญ่ที่สุดในเมืองไทย อย่าง Thailand Aggressor ที่จะพานักดำน้ำจากทั่วโลกมาสัมผัสกับความงดงามของท้องทะเลไทย จนกลายเป็นแหล่งดำน้ำระดับโลก สร้างรายได้กว่าร้อยล้านบาทต่อปี เขาทำได้อย่างไร ไปพบกับอายุน้อยร้อยล้าน ทัชธร สุธัญวินิต
คุณน็อตว่ายังไงครับ กำลังจะออกแล้วครับคุณน็อตครับ ทางนู้นเป็นยังไงบ้างครับฮะ เรือกำลังจะออกแล้วเหรอครับ สาวๆภูเก็ตน่ารักมากด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันครับคุณน็อต
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมและสองเรา
ยินเพียงแผ่วเบามีเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา
นกน้อยโอ้ยคุณก้อง
อะไรครับเนี่ย
คุณมาทำไมครับเนี่ย ผมอุตส่าห์มีโอกาสได้มาอยู่บนเรือ Thailand Aggressor นะครับ เรือลำนี้นี่มูลค่าร้อยกว่าล้านนะครับ
ผมก็สงสัยเหมือนกันคุณน็อตทำไมไม่เป็นน้องยิบกับน้องออมล่ะครับ
นั่นนะสิครับแหมอุตส่าห์ได้มาอยู่บนเรือ Thailand Aggressor นะครับกลางทะเลอันดามันนะครับที่จังหวัดภูเก็ตแห่งนี้นะครับเรือลำนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นเรือ
ครับ
Thailand Aggressor ที่พานักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะฮะได้มาสัมผัสประสบการณ์ดำน้ำระดับโลก
ทำให้รู้ว่าแหล่งดำน้ำของเราเป็นระดับ World Class
ใช่แล้ว
จะไม่มาได้ไงครับเพราะว่าเจ้าของเรือลำนี้นะครับเป็นอายุน้อยร้อยล้านครับอายุเพียงแค่สามสิบสองปีเท่านั้นสร้างธุรกิจจากการท่องเที่ยวที่เขาชอบที่เขารักครับใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเป็นธุรกิจร้อยล้านได้ครับ
ครับ เอาละครับถ้าอย่างนั้นนี่ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะ
ครับ
เราไปหาเจ้าของเรือกันดีกว่าจะได้พูดคุยกับเขาว่าทำอย่างไรธุรกิจถึงประสบความสำเร็จแบบนี้
ครับ
สวัสดีครับพี่ก้องพี่น็อต
สวัสดีครับ
โอ้
ไม่ต้องหาแล้วครับผมมาแล้วครับมาหา
โ
โอ้
ถึงที่
ห
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอคุณอ๋องเนี่ยคุณจะได้ไปท่องเที่ยวในแหล่งดำน้ำระดับโลก
อ๋อยินดีครับแต่เมืองไทยนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจผมว่าสวยไม่แพ้ที่ไหนในโลกไหม
ในการดำน้ำ
ครับเราตั้งใจถอดแว่นแล้วคุยกับเขาดีกว่ามีเหตุผลอะไรถึงสนใจในธุรกิจของการท่องเที่ยวอะครับ
การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมรักนะครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกงานที่ตัวเองรักนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ย
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตคุณเนี่ยจะไปอยู่กับสิ่งที่คุณทรมานหรือคุณไม่เต็มใจที่จะทำ
โอ
อื้
อย่างนี้ห้องทำงานของคุณอ๋องนี่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนบ้างอะครับ
ม
อาจเนี่ยแหละครับจะเป็นทะเลวิวสวยๆอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นเมืองไทยมาลดีฟส์เซเชล
ครับ มีห้องทำงานไหนแปลกๆที่พวกเราอาจจะไม่เคยไปบ้างไหมครับ
ตอนนี้ทุกคนอาจจะคุ้นชื่อแล้วอะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อกาลาปากอส
ครับ ครับ
อืม
ครับกว่าจะไปได้เนี่ยสามวันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจเหมือนกันว่าเราเนี่ยได้ทำงานให้กับสิงห์กาลาปากอส
ทำมาเยอะขนาดนี้ถามได้ไหมครับว่าต่อปีเนี่ย Elegance Travel เนี่ยมีรายได้ประมาณเท่าไหร่
ถ้าทั้งกรุ๊ปอะครับก็มูลค่าหลักร้อยล้านนะแต่
ก้าวเข้าสู่ธุรกิจร้อยล้านภายในกี่ปีครับ
ห้าปีได้ครับ
ห้าปี
จริงๆแล้วเราไม่ได้เริ่มต้นมาใหญ่นะครับเราก็คือค่อยๆเดินก็คือเริ่มมาจากแค่บริษัททัวร์เล็กๆจากมีพนักงานแค่สองคนเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เติบโตขึ้นมาเริ่มมาทำจับธุรกิจเรื่องการดำน้ำทำให้เรามีโรงเรียนสอนดำน้ำนะครับแล้วเราก็ได้หลักสูตร
ครับ
บี แซค นะครับเป็นหลักสูตรจากประเทศอังกฤษที่มีเจ้าชายวิลเลียมเป็นประธานอยู่แล้วก็มี Dive Assure นะครับเป็นประกันภัยสำหรับการดำน้ำ
ครับ
อืม
นะครับและการท่องเที่ยวด้วย
ครับ
เออ
แล้วก็มี Aggressor Fleet นะครับที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วก็มี Thailand Aggressor เนี่ยครับเรือที่บริษัทเราเป็นเจ้าของแล้วก็มีโลกโสภาอีกหนึ่งครับ
ในหนึ่งบริษัท โลกโสภาอีก
เป็น production ใต้น้ำ
โอ้โหเจ็ดธุรกิจที่
โอ้โห
ใช่
ดูแลอยู่
ความพิเศษของ Thailand Aggressor คืออะไรอะครับ
ปัจจุบันเราถือได้ว่าเป็นเรือ Liveaboard นะครับเรือ Liveaboard เนี่ยก็คือเรือที่เราใช้กินนอนแล้วก็เที่ยวอยู่บนเรือนะครับเป็นลักษณะโรงแรมเคลื่อนที่
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาเราพานักท่องเที่ยวมาเนี่ยครับนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกมาลงเรือลำนี้แล้วเราใช้เวลาประมาณสัก
อืม
แปด วันนะครับ ก็คือเสาร์ถึงเสาร์
ครับ
ฮะ
อืม
นะครับเจ็ดคืนอยู่บนเรือ
อืม
เราจะเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ภูเก็ตไปจนถึงเหนือสุดของไทยเลยครับ หมู่เกาะสุรินทร์
อ่า
นะครับ ก็คือเกือบชายแดนของไทยพม่าแล้ว แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งสลับกันเราก็จะลงใต้อะครับ ก็จะไปแถวหมู่เกาะอดังลาวี ก็จะไปสุดชายแดนมาเลเซียครับ
ครับ
คุณอ๋องเนี่ยก็เดินทางมาทั่วโลกนะดำน้ำมาแล้วหลาย ๆ ที่เนี่ยทะเลไทยของบ้านเราเนี่ยอะไรคือจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวจริง
จริงๆ แล้วอ่ะแนวปะการังของบ้านเราเนี่ยขึ้นชื่อได้ว่าอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วครับ
ๆครับ อืม
ยิ่งเป็นทะเลแถบอันดามันด้วยเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าได้ลงไปดูใต้น้ำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเรามีแหล่งปะการังที่สมบูรณ์มากๆ
อืม
ครับ
นะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีแนวปะการังอ่อนเหมือนทางทางทะเลอันดามันบ้านเราเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดเด่นของบ้านเราเลย ลูกค้าเราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นชาวอเมริกัน
อ๋อ
เขาบินมาเกือบครึ่งโลกเพื่อที่จะมาเที่ยวที่นี่
อืม โอ้โห
ครับ
ครับแล้วก็อีกสัก
โอ้โห
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากยุโรป
แล้วทราบมาว่าการจะเป็นสมาชิกของเรือ
อืม
Aggressor เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเขาวิ่งอยู่ในรูทที่ว่าแหล่งดำน้ำเจ๋งๆของโลกทั้งนั้น
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าจุดดำน้ำนั้นน่ะไม่ใช่จุดดำน้ำ world class ไม่สามารถที่จะเป็น
Aggressor ได้
aggressor ได้
ต้องมีตังค์กี่บาทนะครับสำหรับถ้าอยากมาอยู่บนเรือ Thailand Aggressor แบบเนี้ย
ถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณคนละ หนึ่งแสน บาท
คุณผู้ชมทราบไหมคะ กิจกรรมกลางแจ้งที่น่าสนใจนั้นสามารถสร้างเป็นธุรกิจมูลค่ามหาศาลได้ เช่น กิจกรรมดำน้ำมีมูลค่าตลาดสูงถึง ห้าพัน ล้านบาท กิจกรรมปั่นจักรยานมีมูลค่าตลาดกว่า ห้าพัน ล้านบาท และกิจกรรมตีกอล์ฟมีมูลค่าตลาดกว่า สามพัน ล้านบาท โอ้โห ถ้าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับกิจกรรมที่ได้รับความนิยมแบบนี้ โอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านก็ไม่ยากแล้วล่ะค่ะ โอ้ว้าว
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เราอยู่ Sky Deck ทั้งทีก็พามาดูจุดแรกก่อนเลยครับ
อ่างจากุซซี่
ครับผม
ฮะ
ใต้แสงจันทร์และแสงอาทิตย์
อือหือ
ขอผมเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ก็นอกจากที่เรามีจากุซซี่แล้วนะครับถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะเมื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็มี
ครับ ครับ
therapist นะครับ ก็ทำสปาบนเรือได้เลยกับวิว
ฮะ
สามร้อยหกสิบ อย่างนี้ ชั้นแรกเลยก็จะเป็น main deck นะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับให้แต่งตัวเพื่อที่จะลงไปดำน้
ครับ
ครับ
ำนะครับ จุดเด่นของเราเลยเนี่ยก็คือว่าแขกจะได้ผ้าอุ่นทุก dive นะครับ ห้องนอนของเราเนี่ยจะเป็นห้องน้ำในตัวทุกห้อง แล้วก็มีระบบมัลติมีเดีย ก็สามารถดูหนังที่คุณชอบได้ ห้องลูกค้ามีทั้งหมด แปด ครับ
แปดห้อง
แปดห้องรองรับผู้โดยสารสิบหกคน
สิบหกคน
รองรับ
ครับอยู่ตั้งเจ็ดวันนะ
อืม ครับ
เรื่องการทานอาหารเป็นไงบ้างครับ
จุดเด่นของเราเลยก็จะเป็น sit down dinner เสิร์ฟเป็นคอร์สเหมือนโรงแรมอะครับ ก็มี appetizer main แล้วก็
โอ้
dessert
ครับ
แล้วก็เรามี pastry chef on board
หมายความว่าเชฟทำขนมหวาน
เชฟขนมหวาน
ใช่ครับ ก็คือทำสดๆ bake สดๆ
ความรู้สึกเป็นไงเวลาที่เข้ามาโอ้โห your country แบบ very best
โอ้ มันเป็นความภูมิใจนะ อย่างน้อยเราเป็นคนไทย ผมมีความฝันเลยว่าสักวันหนึ่งอ่ะ ผมอยากมีเรืออย่างนี้ และให้คนต่างชาติได้มาเห็นความสวยงามของบ้านเราอย่างนี้
คุณจะไม่มีวันข้ามมหาสมุทรได้เลย ถ้าไม่มีความกล้าพอที่จะออกห่างจากชายฝั่ง คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส
Dive site ที่เราจะลงเนี่ยเรียกว่าเกาะห้าเหนือนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีปะการังอ่อนสีม่วงนะครับ
ครับ
เยอะมากจนคนเนี่ยมาที่เนี่ยจะเรียกว่า Lavender Field
สนับสนุนโดย ใหม่ Mitsubishi Attrage Miracle White by กลีบบัว สายการบินแอร์เอเชีย
คุณอายุเท่านี้คุณจะทำเรือได้เหรอ คุณมีเงินทุนเท่าไหร่ท้อครับ แต่ว่าไม่ยอม ผมอยู่กับธุรกิจตรงนี้เนี่ยก็เพราะความรัก ผมไม่อยากให้สิ่งที่รักเนี่ย มันหายไปจากชีวิต
จากความหลงไหลในเสน่ห์แห่งโลกใต้น้ำสู่แรงบันดาลใจที่ทำให้เขาสร้างเป็นธุรกิจทัวร์ดำน้ำร้อยล้าน อะไรคือความพิเศษที่ทำให้นักดำน้ำจากทั่วโลกเดินทางมาพิสูจน์ใต้ท้องทะเลไทย เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
คุณอ๋องครับที่บอกว่าบริการแบบ world class เนี่ยครับมันบริการแบบไหนอะครับ
จุดเนี้ยเป็นจุดดำน้ำ ของไทยบ้านเรา ซึ่งถือว่าเป็นจุดดำน้ำระดับโลกเหมือนกันนะครับ
ครับผม
dive site ที่เราจะลงเนี่ยเรียกว่าเกาะห้าเหนือนะครับตรงนั้นเนี่ยจะมีปะการังอ่อนสีม่วงนะครับ
ครับ
เยอะมากจนคนเนี่ยมาที่เนี่ยจะเรียกว่า Lavender Field นะครับ
Lavender Field
ครับ
หมายความว่าคนจากทั่วโลกต่างบินมาที่ประเทศไทยของเรามาดำน้ำที่จุดนี้น็อต
ครับ
ครับ
นี่ คุณน้อง น้องปอ
ครับ
จะมาช่วยเก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นดูอุปกรณ์ซะก่อนโอ้โห
โอ้ยนี่มันเรือดำน้ำชัดๆเลย
ฮะเราทราบมาว่าที่นี่ได้ถ่ายสารคดีระดับโลกเกี่ยวกับใต้น้ำของเมืองไทยมาแล้ว
ในบริษัทเราเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่าหน่วยงานโลกโสภา
ครับ
นะครับ คือจริงๆเราจะถนัดเรื่องการถ่ายภาพใต้น้ำมาก
ครับ
และจุดเด่นของเรือลำนี้เลยอ่ะก็คือเราจะส่งเจ้าหน้าที่ของโลกโสภาเนี่ยมาประจำที่เรือเพื่อถ่ายรูปให้กับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกคนเนี่ยจะได้ภาพถ่ายกับวิดีโอเนี่ยที่มีจากช่างกล้องที่มีผลงานลง magazine มาแล้วทั่วโลกครับ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นพวกหนังสือ diver
อ่ะ
หรือว่า magazine ต่างๆที่เกี่ยวกับดำน้ำ
อ้าวงั้นพร้อมแล้วไปไป
โอ้คุณน็อตแอบมานั่งอยู่นี่เอง
อ้าว
ดำน้ำเพิ่งเสร็จหิวเหมือนกันโอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ขอกินบ้างนี่
จะกินใช่ไหม
ครับ
ก็ได้แบ่งให้เพื่อน ไปก่อน
อ้าวไปไหนครับคุณน็อต
อ้าวหลังรับประทานอาหารทุกครั้งนะครับเราก็ต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับเราเองนี่เลยผมพกตัวช่วยในการทำความสะอาดช่องปากของผมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเศษอาหารแบคทีเรียที่สำคัญนะช่วยขจัดคราบพลักในร่องเหงือกและซอกฟันให้เราด้วยครับคุณก้องเพื่อฟันหอมสะอาดสดชื่นครับคุณก้อง
โอ้โหช่างเป็นสุดยอดคนสาธารณะจริงนะครับเนี่ย
ขออนุญาตไปทำตัวเพื่อสาธารณะนะครับคุณก้อง
ครับผมโอ้ยคุณน็อตคุณยังไม่ได้ทำเพื่อสังคมเลย
อ้าว ลืมครับเดี๋ยวไปก่อนครับ
ครับ
เป็นไงครับคุณก้องครับหลังจากที่สัมผัสบรรยากาศใต้ท้องทะเลอันดามันของประเทศไทยเรา
โอ้โหข้างล่างนี่ทุ่งบอกว่าทุ่งลาเวนเดอร์เออ
ทุ่งลาเวนเดอร์ เป็นปะการังอ่อนในพื้นที่ที่ใหญ่โตมโหฬารมหาศาลเลยมาเข้าเรื่องของคุณอ๋องกันดีกว่าครับ
ฮะ โอ้ต้องเรียนถามคุณอ๋องครับจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจของคุณอ๋องเนี่ยครับเริ่มต้นจากตอนไหนครับ
คือจริงๆแล้วพ่อผมทำบริษัทเกี่ยวกับจิวเวลรี่แล้วก็มีการพานักท่องเที่ยวเนี่ยจากบริษัททัวร์ต่างๆเนี่ยมาลงที่ร้าน
ครับ อ่าฮะ
และตอนนั้นอ่ะผมดูเรื่องการตลาดอยู่
ครับ
ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปติดต่อตามบริษัททัวร์หรือเคาน์เตอร์ทัวร์ตามโรงแรมต่างๆวันหนึ่งเนี่ยผมไปเจอเคาน์เตอร์โรงแรมหนึ่งซึ่งเจ้าของเก่าเนี่ยเขาจะเลิกกิจการผมก็เลยเอ๊ะอย่างนี้ผมอยากลองทำบริษัททัวร์ดูเป็นบริษัทเล็กๆที่มีเคาน์เตอร์อยู่ที่ในโรงแรม
ครับ
ครับ
อ๋อตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครับ วันหนึ่งครับผมไปเจอลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นลูกค้ามาซื้อจิวเวลรี่
ครับ
นะครับเขาเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ใหญ่ในมาเลเซีย ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ยเขามาหาบริษัททัวร์ในไทย แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นวันครบรอบครองราชย์ของในหลวง
ครับ
ของเราครับ
อ่าในหลวงเรานะฮะ
เป็นวันหยุดราชการ
พอคุยไปคุยมาเขาบอกว่าเอ้ยผมทำบริษัททัวร์เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆเหรอ เราอ่ะสนใจที่จะทำธุรกิจทัวร์ที่ใหญ่ขึ้นไหม ถ้าผมสนใจอ่ะ เขาจะยกธุรกิจเนี่ยให้ผมเลย
ยกให้เลย
ยกให้เลยเหรอ
ครับแล้วเราตื่นเต้นมากที่จะได้ทำ
ตื่นเต้นครับ
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบสอง ครับ พ่อก็เลยบอกว่าเอางี้สิ ก็หาเพื่อนมาร่วมลงทุน แล้วก็เอาส่วนหนึ่งเนี่ยไปขอเสนอแบงก์ ก็ชวนเพื่อนสองคนชื่อตั้มกับชื่อแชมป์นะครับ
ครับ
กู้แบงค์แบงค์ก็ให้ผ่าน
แบงก์ก็ให้ผ่านครับ
อ่าลุยแล้วมันง่ายอย่างที่ฝันไว้หรือว่ามันมีเรื่องท้าทายอะไรบ้างครับ
อ่า
ในช่วงแรกอะครับก็ราบรื่นดี แล้วผมเห็นการท่องเที่ยวแบบไมซ์หรือการจัดประชุม การจัด conference การจัดอีเวนท์ที่เอาต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศไทย
ครับ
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 ผมเห็นจุดนี้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นตลาดที่เราน่าจับ ต่อมาเนี่ยผมก็ได้ขยายธุรกิจ คือผมไปเจอคนหนึ่งเก่งมากเป็นคนมาเลเซีย
ครับ
ผมอยากได้คนนี้มาทำงาน เพราะผมรู้แล้วว่าศักยภาพผมเนี่ยไม่ถึง
ครับ
ผมยังเด็กอยู่ประสบการณ์ในการทำงานมีไม่เยอะ
ตอนนั้นก็คือได้งานที่ใหญ่มากๆมาทำ
ครับ
ด้วยประสบการณ์ของเขา แล้วเราก็เรียนรู้จากเขาไปเรื่อยๆ
เออ ครับ
ก็มีงานประชุมของบริษัทยาไฟเซอร์ประมาณเกือบพันคน
โอ้โห
ก็ราบรื่นไปด้วยดีครับ แต่ว่าความราบรื่นอ่ะมันไม่ได้มีตลอด
ครับ
อ๋อ
เราก็เจออุปสรรค มีความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศเล็กน้อย
ครับ อืม
จากกลุ่มที่เรามี booking เนี่ยล่วงหน้าไปสามปี กลายเป็นศูนย์
ฮะปุ๊บล่วงหน้าไปสามปี
เดี๋ยวนะ สามปีเป็นศูนย์เลย
กลายเป็นศูนย์
ศูนย์นี่คือไม่มีตังค์ไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้เลยครับ แต่ว่าเราต้องจ่ายออกทุกเดือนทุกเดือนโดยที่ไม่มีรายรับ
ฮะ ครับ เป็นอย่างนี้อยู่กี่เดือนครับ
อ๋อ
ก็เกือบปีครับ
เคยคิดจะเลิกทำมาหันไปหาธุรกิจอื่นไหม
ท้อครับ แต่ว่าไม่ยอม ผมอยู่กับธุรกิจตรงนี้เนี่ย ก็เพราะความรัก ผมไม่อยากให้สิ่งที่รักเนี่ย มันหายไปจากชีวิต
วันที่เริ่มตัดสินใจ
เปลี่ยนกลยุทธ์
ในวันที่เปลี่ยนกลยุทธ์มันเริ่มต้นจากอะไรครับ
เราคิดว่าในเมื่อเราหาแขกจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในไทยไม่ได้ เราก็ต้องหาแขกจากไทยเนี่ยไปต่างประเทศ
อ๋อ
อ๋อจาก inbound ก็เอาบาวแทน
หุ้นส่วนทุกคนต้องช่วยออกไป หาธุรกิจ ไปเสนอกรุ๊ปต่างๆ คนหนึ่งเนี่ยครับหาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบกรุ๊ปแรกอบจร้อยเอ็ด
อบจร้อยเอ็ด
อบจร้อยเอ็ด
ไปฮ่องกงกำไรน้อยมาก
กำไรประมาณอะไร
คนหนึ่งตกแล้วไม่เหลือพันนะครับ
โอ้โห
โอ้เอ้าแต่ยังสู้อะไรที่ทำให้เรามีกำลังใจสู้ต่อไปได้น้อยก็ยังดี
ยังไม่พอเลย
ถ้าเราไม่เริ่มเรียนรู้ไม่ยอมทำงานตั้งแต่วันแรก เราก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรเลย
และจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุด
ก็คือเราเริ่มมาดำน้ำครับ
ครับผม
ทำให้ผมเตือนความจำตั้งแต่สมัยเด็กๆขึ้นมาครั้งหนึ่งว่าสามในสี่ส่วนของโลกเนี่ยเป็นห้วงมหาสมุทร
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเที่ยวที่ไหนในโลกเนี่ยมามากมายแค่ไหนเราก็เห็นส่วนน้อย
อืม
ของโลกใบนี้อยู่ดี ก็หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เริ่มทำทัวร์ดำน้ำมากขึ้น
ครับ
หันมาจับตลาดด้านนี้มากขึ้น จนมีครั้งหนึ่งเนี่ยครับเราได้มีโอกาสที่จะไปปาปัวนิวกินี และครั้งนั้นน่ะเราจะมีการขึ้นเรือด้วย
ครับ
ที่ปาปัวนิวกินี เป็นเรือที่เราจองเอาไว้ แต่เรือลำนั้นน่ะเสีย
ครับ
เจ้าของเรือเขาก็เลยชดเชยโดยการเอาเรือลำหนึ่งมาให้เราใช้แทนซึ่งก็คือ
ครับ
Thailand Aggressor ในปัจจุบันนี้
โอ้โห
อ๋อครับ
เหมือนเป็นบุพเพสันนิวาส
ที่จะมาเจอกัน
เออ
ผมก็มีความฝันใหม่ว่าผมอยากเป็นเจ้าของเรือ Riverboard
โอ้โหคราวนี้ฝันใหญ่ขึ้น
โอ้โห ฝันใหญ่ขึ้นเรื่อย
ฝันใหญ่ขึ้น พอเราเริ่มทำดำน้ำปุ๊บเนี่ยเราก็มีลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นหุ้นส่วนของบริษัทคนที่สี่ชื่อพี่เอ
ๆครับ ครับ ครับ
ครับ ก็เขาเป็นคนจุดประกายผมขึ้นมาทำไมเราไม่ลองติดต่อกับเจ้าของบริษัทนี้ดูว่าถ้าเราอยากมีเรือที่เป็นเชนระดับโลกเนี่ยเราต้องทำยังไง
ตอนนั้นเด็กหนุ่มอายุยี่สิบเจ็ดกำลังจะจอยกับบริษัทเรือดำน้ำระดับโลก
อืม
ครับผม
ยากไหม
ประโยคแรกที่เขาถามเลยคุณอายุเท่านี้คุณจะทำเรือได้เหรอ
ครับ
คุณมีเงินทุนเท่าไหร่
เออ
แล้วคุณมีประสบการณ์ในการทำเรือมาแล้วหรือเปล่า
เราตอบเขาว่าอะไร
ไม่มี
อ้าว
แล้วเขายอมได้ไงฮะ
แล้วนั่นน่ะสิครับ
แต่ผมอยากทำ
เออ
ครับ
สอนผมหน่อย เริ่มจากที่เราอ่ะส่งลูกค้าไปหาเขาเรื่อยๆก่อน
เออ
อ๋ออ่าฮะ
บอกว่าผมทำได้นะ
อ่าอ่าอ่า
พรูฟได้เลยจากการที่ ผม manage trip ไปที่เรือของคุณแล้วดู
ครับ
questionnaire ของคุณว่า questionnaire ของคุณเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อให้
พัฒนาขึ้นไหม หลังจากวันนั้นเนี่ยผมคุยกับเขาเรื่อยๆ เป็นเวลา สาม ปีกว่าจะได้ทำ
สามปี
คือเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ คุณต่อเรือใหม่อะประสบการณ์ในการต่อเรือก็ไม่มี ตอนนี้เขาบอกเขามั่นใจแล้วว่าผมทำได้
ครับ
ครับ
เอาเรือของเขาไหม
เออ
ที่ลำแรกที่ผมเคยไป แล้วผมบอกว่าประทับใจใน
โอ้โห
โอ้แล้วคุณตัดสินใจเลยไหมครับว่าเอา
วันนั้นอะ เอา
สิ่งที่ผมไม่ชอบคือคนที่ชอบพูดว่าทำไม่ได้ เพราะผมเชื่อว่าทุกอย่างทำได้ ถ้าเราตั้งใจและมุ่งมั่น วรสิทธิ์ อิสระ
คือสิ่งที่ผมภูมิใจก็คือผมอยากให้คนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเห็นว่าทะเลไทยอ่ะสวยแค่ไหน แล้ววันนี้ผมทำได้
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา เค พี เอ็น Motor Car กะตะธานี ภูเก็ตบีชรีสอร์ท สถาบันความงามเมโกคลินิก
ในที่มืดย่อมมีแสงสว่าง มันต้องมีทางออกเสมอ แล้วเราก็ช่วยกันหาทางออกว่าทางออกนั้นน่ะคืออะไร หากเราไม่ยอมแพ้ ถ้าเรายอมแพ้ทุกอย่างคือจบ
กว่า สิบ ปี กับเส้นทางธุรกิจที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากความมุ่งมั่นและทุ่มเทของกลุ่มคนเล็กๆ ที่หลงใหลการดำน้ำ แนวคิดสู่ความสำเร็จของเขาคืออะไร ไปติดตามกันต่อครับ
ต้องถือว่าคุณอ๋องเองและบริษัทเป็นกลุ่มคนที่
ครับผม
operate เรือ Aggressor ที่อายุน้อยที่สุดของโลกได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงในการที่นำนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอะมาอยู่บนเรือเชนระดับโลกบนน่านน้ำของไทยที่เรารักเนี่ยครับ
คือสิ่งที่ผมภูมิใจก็คือผมอยากให้คนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเห็นว่าทะเลไทยอ่ะสวยแค่ไหน อยากให้รู้ว่าประเทศเรามีดี
ครับ
แล้ววันนี้ผมทำได้
อืม
ก็เป็นจุดความภูมิใจว่าอย่างน้อยเราทำให้ประเทศเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ตลอดการทำงานสิบกว่าปีของคุณอ๋องที่ผ่านมาเนี่ยครับเคยมีจุดที่ท้อถอยไหมมีจุดที่รู้สึกว่าชีวิตมันช่างยากเหลือเกินในการทำธุรกิจ
ช่วงที่เงินของบริษัทเกือบเหลือศูนย์
ครับ
เออ
ช่วงนั้นก็คือน้ำตาตกในครับ
เออ
บางวันถึงกับอยู่ออฟฟิศสามวันเพราะคิดอะไรไม่ออก เปิดบัญชีไล่ดูว่าอนาคตเราจะทำยังไงจะหาทางพลิกยังไง
เออ
ติดต่อลูกค้าเก่าทั้งหมด เพื่อที่จะขอกรุ๊ปเข้ามาทำในประเทศไทย
ครับ
คำตอบคือไม่หมดเลย
แล้วเราให้กำลังใจพวกเรากันเองไงครับว่าวันข้างหน้าเราต้องผ่านมันไปได้มันมีหนทางที่สดใสรอเราอยู่
เราคิดว่าเราทำมาได้แล้ว มันต้องมีทางออกเสมอ ในที่มืดย่อมมีแสงสว่าง
เออ
แล้วเราก็ช่วยกันหาทางออกว่าทางออกนั้นน่ะคืออะไร
คุณอ๋องครับ ผมว่าตอนนี้คงมีคุณผู้ชมหลายคนต้องการกำลังใจครับ อยากจะก้าวไปสู่ความฝันเหมือนที่คุณอ๋องทำสำเร็จมาแล้ว ถ้าต้องให้กำลังใจเขาจะบอกเขาว่าไงครับ
อย่ากลัวที่จะถาม อย่าอายที่จะขอ แล้วทุกทางออก หรือในทุกความมืดย่อมมีแสงสว่างเสมอ หากเราไม่ยอมแพ้ ถ้าเรายอมแพ้ทุกอย่างคือจบ
ครับ
ถ้าเกิดคุณทำได้อย่างนี้ครับ คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอน
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียและโรงแรมกะตะธานีภูเก็ตบีชรีสอร์ทที่ทำให้เราได้สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติแห่งโลกใต้ท้องทะเลที่ถูกบรรจงสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถันและนี่คือมนต์เสน่ห์ที่สะกดให้อายุน้อยร้อยล้านของเราหลงไหลโลกใต้ท้องทะเลจนต้องนำความมหัศจรรย์นี้มาแบ่งปันให้คนทั่วโลกได้สัมผัสเช่นกัน อายุน้อยร้อยล้าน ทัชธร สุธัญวินิต
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็น